หนึ่ง ติดตั้ง application co-op Network สอง ระบุรหัสสหกรณ์ ศูนย์ศูนย์เจ็ดหนึ่ง สาม กรอกเลขที่สมาชิกและรหัสผ่าน สี่ เลือกหัวข้อลงทะเบียน ห้า เลือกยอมรับข้อกำหนดและดำเนินการต่อ หก ใส่รหัส โอ ที พี ที่ได้รับและกดยืนยัน เจ็ด กำหนดรหัสพิน หก หลัก สอง ครั้งให้เหมือนกัน กดปุ่มเสร็จสิ้นเมื่อการลงทะเบียนเสร็จสมบูรณ์ application พร้อมใช้งาน